X-LIFT ขากรรไกรนะครับ เป็น X-LIFT ขนส่งสินค้านะครับ ขึ้นชิ้นงาน ได้หลากหลายเลยนะฮะ เซตนี้นะครับเข้ามาอยู่ด้วยกัน 7 ตัวนะครับ CAPACITY อยู่ที่ 3 ตันนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 รุ่นนะครับ สีน้ำเงินส้มนี่จะเป็น X-LIFT ชั้นเดียวนะฮะ ก็ความสูงอยู่ที่ 100 เซนติเมตรนะครับ จากพื้นนะครับ 1 เมตรนะฮะ แล้วก็ถาดนะครับ เมตร20คูณเมตร50เซนนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับเป็นขนาด3 ตันเช่นกัน แต่ตัวนี้จะมีความสูงที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเมตร50เซนนะครับ ถาดจะอยู่ที่เมตร20คูณเมตร20นะครับ เป็นกระบอกคู่นะครับ X-LIFT ตัวโครงสร้าง เหล็กหนาเป็นนิ้วเลยนะครับเดี๋ยว test การทำงานให้ดูนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ กดเลยครับ นี่นะครับ ก็มีรีโมทคู่ตัว ให้ทุกตัวนะครับ ทางร้านเราตรวจเช็คสภาพให้หมดแล้วนะครับ กระบอก นี่ฮะ เป็นกระบอกคู่ทุกตัวนะครับ แกนใสกิ้งเลยนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ชุดนี้งานโครงสร้างแข็งแรงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ X-LIFT ขากรรไกรนะครับ 3,000 กิโลนะครับ CAPACITY นะฮะ ก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ @ นะครับ kps.machine นะครับ เป็น Official Line ของทางร้านนะครับ